พร้อมกันนะคะ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่อยู่เป็นในงานบางกอกมาราธอน สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
Pan X Speed Carbon.
สาม สอง หนึ่ง
ในโซนของ Middle Layer ค่ะ เทคโนโลยีแผ่นคาร์บอนชิ้นกลางด้านใน เป็นเทคโนโลยีใหม่ของทางรองเท้าแพน Super Shoe ของเรา เรียกว่าเป็นรองเท้าที่เกิดมาสำหรับนักวิ่งอย่างเราเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับรองเท้าแพน X Speed Carbon ค่ะ
Pan X Speed Carbon.